เจอแล้วครับเพื่อนๆตัวที่เสีย
ยังไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยครับผมย้อนนิดนึงผมคุยกับท่านกฤษฎีกาก็บอกขอทำให้ถูกต้องตามขั้นตอนถ้ามีเรื่องผมคุยกับท่านกฤษฎีกาไป
นี่นะครับ 224J ดูนะครับผมจะวัดให้เพื่อนๆดูเข็มมิเตอร์นะ
ไม่ต้องมีมานี้เป็นช่วงปีใหม่อยู่นะครับไม่มีใครท้ออยู่นะครับ
มันขาดนะครับมันขาดดูเข็มมิเตอร์นะสังเกตเข็มมิเตอร์ วัดนะ จึ๊ก ไม่ขึ้นเลย
ก็อีกไม่กี่วันนะครับก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงจะส่งแล้วนะครับ
กลับด้านนี้ ไม่ขึ้นไม่กระดิก 224J นะ นี่ตัวใหม่นะครับเพื่อนๆ 224J เหมือนกัน เดี๋ยวจะวัดให้ดู จึ๊กนะเข็มกระดิกเห็นไหม จึ๊กนะเข็มมันกระดิก
นี่เริ่มต้นมานายกก็อธิบายพรบเงินกู้
แต่ต้องตั้ง
ต้องผ่านครม.
10K นะครับ
ครม.เป็นตัวแทนของสส
R10K
สสเป็นตัวแทนของประชาชน
ทำให้ทานมันกินทรานซิสเตอร์ฮอนะ
นั้นผ่านครม.ก็ถือว่าผ่านความเห็นชอบของประชาชน
ของใหม่
อันนั้นส่วนหนึ่งส่วนทางกฤษฎีกาก็พิจารณาว่าถูกต้องตามหลักนิติธรรมหรือไม่
ของเก่า มันแต่ว่ามันคนละลักษณะนะแต่ว่าเบอร์เดียวกัน
ถ้าผ่านก็แสดงว่าเห็นชอบนั่นก็อีกส่วนหนึ่ง
นี่นะครับมันจะอยู่ตำแหน่งนี้นะ
และการที่เราต้องผ่านระบบรัฐสภา
อยู่ตำแหน่งนี้
มีการชี้แจงรายละเอียดให้สภาได้มีการซักถาม
ไอ้ตัวนี้ไม่เสียนะครับตัวนี้ ปกติ
ก็อยากให้ผ่านทุกขั้นตอนล่าช้าไม่ได้แต่ต้องโปร่งใสและต้องตรวจสอบได้
ตัวนี้มักชอบจะเสียนะครับ 153J นี่มักจะเสียแต่ตัวนี้ไม่เสียนะครับ
ถามว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาบอกหรือเปล่าว่าจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงจะเรียบร้อย
กลายเป็น 224J เสียนะครับ พวกไดโอดพวกอะไรนี่ก็ไม่เสียนะ
คุณเศรษฐาก็บอกก็ไม่ได้พูดกันนะ ที่เคยคุยกับกฤษฎาก็คือว่าต้องการทำให้ถูกขั้นตอนแล้วก็คุยกันแค่ครั้งเดียว
เช็คดูแล้ว นี่ตำแหน่งมันจะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้
ตอนนู้นคุยกันแค่ครั้งเดียว นะ
ตำแหน่งของมันเนี่ยอยู่หลังเส้นโยกนะครับ
ถามว่าในซีกของรัฐบาล
หลังเส้นโยก
ส่งเรื่องไปให้กฤษฎีกาเรียบร้อยแล้วหรือยัง คุณเศรษฐาบอก
ตรงนี้
ก็ไม่ทราบต้องไปถามทาง
มันจะค่อมอยู่แบบ
ท่าน รัฐมนตรีช่วยคลังแต่ถามว่า
โยกขาลบนะครับ
นักข่าวก็เลยบอกว่าคุณจุลพันธ์บอกออกมาเองว่ายังไม่ได้ส่งไปเลย
ขาบวกขาลบมันจะค่อมอยู่
ถ้างั้น
ตัวนี้
ตอนนี้ยังไม่ส่งไปที่กฤษฎีกา
ตำแหน่งของมัน
ไทม์ไลน์ต่างๆที่วางเอาไว้
เดี๋ยวผมจะใส่เข้าไป
มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงต้องมีการยืดออกไปไหม
นี่นะ
แล้วก็จึงเป็นที่มาของคำตอบที่ว่ายังอยู่ในไทม์ไลน์
ผมจะใส่
เออ
เพราะอีกไม่กี่วันก็คาดว่าน่าจะส่งให้กับกฤษฎีกา นะยังอยู่ในไทม์ไลน์นะไทม์ไลน์ก็คือ จะแจกเงินได้เนี่ยเดือนพฤษภาคม
ใช่
นะ
พอดีผมมีอะไรเหลืออยู่ตัวหนึ่งพอดีครับ
ยังตอบอะไรไม่ได้เลยนะครับนักข่าวถามว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาบอกไหมว่าจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงจะเรียบร้อยนะครับก็ท่านนายกบอกยังไม่ได้คุย
มีอะไร
ไม่ได้คุยคือยังไม่ได้ส่งเลย
ยังไม่ได้ส่งเลย
ยังไม่ได้ส่งเลยพอส่งไปแล้วเนี่ยคณะกรรมการจะใช้เวลานานแค่ไหนก็ยังไม่ทราบนะ
ใช่ครับนี่
วันนี้ตอนหลังเนี่ยท่านนายก พูดช้าลงเยอะนะ ตามตรงนะ
สเปซ
แต่ก็ดีนะ ต้องพูดอะไรระวัง
อืม
ใช่ไหม พูดค่อยๆค่อยๆพูดค่อยๆคิดนะ ค่อยๆคิดแล้วก็ไม่สามารถพูดได้ทุกอย่างตามที่คิด
อืม
ใช่ไหมบางอย่างเนี่ยมันได้แต่คิดแต่พูดไม่ได้ บางอย่าง
ใส่ลงไปแล้วนะครับ
คนเราเนี่ยไม่สามารถจะ พูดได้ทุกเรื่องตามที่คิดเอาไว้ในใจ
ตัดขามันออก
อืมอืม
หรือว่าโอ้ถ้าเกิดพูดทุกเรื่องตามที่คิด แย่ ก็เรื่องล่าสุดนะคุณสวสมชายแสวงการ นะครับ ก็ได้แสดงความเห็นผ่าน Facebook
เรียบร้อยแล้วนะครับ
โพสต์นะฮะว่าการที่นายกเศรษฐา
ขูดเศษตะกั่วก่อน
พูดเรื่องผิดหวังสมหวังในที่ประชุมพรรคเพื่อไทยเมื่อวันก่อนนะครับ
ก็
เปรียบเหมือนกับการทำปืนลั่น
ใช้แปรงขัดก่อน
ใส่สสกลางวงที่ประชุมพรรค ส่งผลต่อความเสี่ยง
เอาอะไรก่อน
ที่จะถูกร้องต่อสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.หรือศาลนะครับ
เมื่อวาน ผมสั่งมา2 ตัวใส่ไปแล้วตัวเหลือก็มันก็คงจะเหลือตัวนะ
ว่าใช้ตำแหน่งหน้าที่และอำนาจกระทำการก้าวก่ายแทรกแซงในการบรรจุแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจอันเป็นการขัดรัฐธรรมนูญนะครับสสในพรรคที่ฝากย้ายตำรวจก็น่าจะขัดมาตรา 185 วงเล็บ 3 ส่วนนายก เข้าข่ายถูกร้องขัดมาตรา 186 แต่งานนี้คุณสมชายบอกว่าจับมือใครดมยากหน่อย เพราะสายสืบต้องหาพยานหลักฐานไม่ว่าจะเป็นตั๋วฝากจดหมายน้อย
ไหนแล้ววะอีกตัว
หรือหลักฐานแชทไลน์คลิปวิดีโอและคลิปเสียง ทำปืนลั่นดังขนาดนี้ ถ้าทางฝ่ายกลบเกลื่อนทำลายหลักฐานคงจะทำงานหนักเคลียร์เรียบร้อยแล้วยากจะหาใบเสร็จเจอเว้นแต่ตำรวจที่โดนย้ายถูกแทรกแซงกลั่นแกล้งไม่ได้รับความเป็นธรรมจะลุกขึ้นมาต่อสู้รวบรวมหลักฐานเป็นพยานดำเนินการในคดีให้ถึงที่สุดด้วยการเก็บรวบรวมหลักฐานร้องต่อผู้บังคับบัญชา
มันสั่งมา 2 ตัวหายไปไหนตัววะ
คณะกรรมการพัฒนาคุณธรรมตำรวจนะครับและศาลปกครองตามกฎหมายครับ อีกหนึ่งบททดสอบพรบปฏิรูปตำรวจสร้างความเป็นธรรมให้กับข้าราชการตำรวจคืนความยุติธรรมให้กับสังคมไทยนะ นี่ครับ ไม่ยากจะหาหลักฐานเพราะมันดังมาก ยกเว้นตำรวจที่จ่อจะเป็นผู้กำกับ แล้วไม่ได้เป็น
อ่า
เพราะ มีการฝากผู้กำกับคนนี้มาแซงคิว
อืม
นะจากถ้าตามที่ปืนลั่นก็คือจากสสในพรรค ฝากให้ท่านนายก ช่วยแต่งตั้งผู้กำกับใหม่คนนี้หน่อย
อืม
ผู้กำกับคนนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็นายกฝาก
อ่าอ่า
ไปเลยนะยกเว้นถ้ามีแบบนี้ แล้วตำรวจที่จ่อเป็นผู้กำกับเนี่ย
นะครับ
ผู้ช่วยสำนักงาน
สั่งมา2ตัวพังไปแล้วตัวหนึ่ง
พันตำรวจเอกคนนี้โผล่มาได้ยังไง โอ
อืม้
คนนี้แหละ ที่จะเป็นคนออกมาปู
อืมอืม
โอ้ อันนี้ถึงจะแน่นอน
ใช่แต่ว่ามันก็ ไม้ซี่งัดไม้สูงนะ ไม้ซี่ท้า
นี่แหละครับท่านผู้ชมฮะตั๋ว เพื่อไทย นะส่วนก้าวไกลตอนนี้ก็มีที่เขาพูดกันใน บรรดาคอลัมน์บางคนบอกว่า ตั๋วผัว ตั๋วผัวตั๋วสามีนะฮะที่แต่งตั้งนะครับสามีเข้าไปเป็นผู้ช่วยสส
ใส่เข้าไปครับ
ก็แน่นอนแล้วฮะก็เป็นเรื่องของสสหญิงจาก
อืม
จันทบุรีเขต3นะฮะที่เป็นข่าวเป็นคราวถูกทางด้านของ เพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร
อืม
เขาได้โพสต์ตั้งแต่เรื่องที่สสคนนี้ ตั้งแต่สสคนนี้ ตั้งผู้ช่วยสสที่ชื่อต้น แล้วต้นเนี่ยมีอาชีพในการรับหาเด็กเอ็นเด็กชงเหล้า
อืม
เพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรก็พูดจากตรงนั้น
อ่า
บอกว่า
อ่า
ผู้ช่วยสสของคุณทำแบบนี้ไม่ถูกเลยทำอาชีพนี้นะฮะแล้วก็สสหญิงคนนี้นะเล็กก็ออกมาปฏิเสธว่าเขา ไม่ได้เป็นผู้ช่วยสสเขาเป็นแค่อาสาสมัคร
อ่า
เขาเป็นแค่อาสาสมัครนะ
อ่า
แล้วก็ ยอมรับ ว่าเขาเนี่ยมีอาชีพแบบนั้นจริงนะ รับหา เด็กเอ็นรับหาเด็กชงเหล้า
ขูดเศษตะกั่วออก
อืม
อันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะแล้วก็จากเรื่องนั้น ก็มาสู่สามีตัวเอง นะผู้ช่วยสสจริงๆคือสามี
อ่า
ก็แต่งตั้งสามีทีนี้พอแต่งตั้งสามีปุ๊บวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร
นี่เราจะมาลองดู
เดินหน้าต่อว่า
ว่า เครื่องโอเคไหม
แต่งตั้งผู้ช่วยสามีสามีเป็นผู้ช่วยสส
ใส่
อืม
แล้วทางด้านของสสคนนี้ก็ confirm
อะไรเข้าไปแล้ว
เป็นผู้ช่วยจริงๆตามถ่ายรูปตามขับรถ
อ่า
นะ แล้วต่อมาก็เลยมี เพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร
เสียบสายให้ครบ
เขาก็เลย โพสต์ถาม ทำไมก่อนหน้านั้นพี่เล็กโพสต์เองว่า เป็นทีมงานและลงตำแหน่งว่าเป็นผู้ช่วยดำเนินงาน นะฮะ มี artwork ผิดพลาดไหมครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็
เช็คให้ดี
มาถึงคุณสามี
ตัวสุดท้ายแล้วนะ
มีทีมงานเป็นเด็กเอ็นก็ว้าวุ่นอยู่แล้วยังมีคุณสามีนะนัวเนียน้องๆขณะภรรยาสส ถือไมค์ร้องเพลง นี่ฮะเพจ
โอเคครับ
วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรก็เลยขยายความตรงนี้นะ
ใส่เข้าไปแล้วนะทีนี้เราก็จะมาลองเครื่องกัน ดูอีกทีพังไหม
บอกว่า หนู
เครื่อง
ไม่ได้ต่อต้านงาน entertain หรืองานชงเหล้าเพื่อนหนูก็ทำ
เครื่องทำงานครับ
แต่มันก็สุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายและการล่วงละเมิดทางเพศนะคะ หนูควรตกใจเรื่องไหนก่อนดีคะพี่เล็ก
แรงออกก่อน
แต่งตั้งสามีพี่เป็นผู้ช่วยสส
ก็ยังไม่ออก
ผู้ช่วยสสสามีพี่ถึงเนื้อถึงตัวเด็กเอ็นเกินไปไหม
พังอีกแล้วมั้ง
หรือพี่เล็กใจกว้างร้องเพลงไปผู้ช่วยสสสามีพี่ก็นัวเด็กเอ็นไป
อืม
ถ้ามีสสและผู้ช่วยสสไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจเทาๆเหมาะสมหรือคะ นะเหมาะสมหรือคะ
เรื่องรุ่นนี้
ก็คือ เพจนี้ก็บอกว่าเพื่อนหนูก็ทำ แต่มันเป็นอะไรที่สุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมาย และล่วงละเมิดทางเพศนะครับ นะฮะ ก็คือมันเป็น อาชีพที่ แวดวง เอ็นเด็กชงเหล้าเนี่ย
น่าจะเรียบร้อยอีกแล้วล่ะครับเพื่อนๆขนาดว่าเปลี่ยนซีไปแล้วนะเนี่ย
มันจะมีสัมผัส นอกรอบเกิดเลย
ทรานซิสเตอร์ก็พังไป2 ตัวแล้ว
กับลูกค้าเป็นไปได้ไหม
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืมอืมอืม
คือบรรดาเด็กชงเหล้าเนี่ยนะฮะ เอาล่ะติดต่อจ้างไปเป็นเด็กชงเหล้าจริง
อ้าวไม่เสีย
อืม
แต่ในวงการเนี้ย
เฮ้ย
วงการเด็กชงเหล้าเนี่ยนะฮะ
ทรานซิสเตอร์ฮอไม่เสีย
ไปชงเหล้าไปแล้วก็ถูกลูกค้านัวเนียนัวเนียนะซบไหล่นะครับแล้วมีล้วงเลิ้งจับอะไรหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนอย่างที่สามีพี่เล็กทำนั่นแหละ
ครับ
มันจะส่อเสียดในการที่จะเลยเถิดออกไปนอกรอบมากกว่าการ
อืม
ทรานซิสเตอร์ฮอไม่เสียอะไรมันเสียแล้วเนี่ย
ชงเหล้า มีการติดต่อกันมากกว่านี้ไหม
อ่า
มันเป็นบ่อเกิดไหม ใช่ไหมฮะ อันนี้อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คนเป็นผู้ช่วยสสเนี่ยนะครับ คนจะเป็นผู้ช่วยสสได้รับเงินเดือน 15,000 ภาษีจากประชาชนเนี่ยนะครับ ผู้ช่วยสสเนี่ยมีหน้าที่ไปทำ ไปถ่ายรูป ไปขับรถให้
อืมอืม
หน้าที่ผู้ช่วยสสจริงๆเนี่ยมันคืออะไร นะฮะ มันควรจะ มันควรจะเป็นช่างภาพ มันควรจะมีหน้าที่เพียงแค่ขับรถนะฮะ หรือหน้าที่ผู้ช่วยสสเนี่ยมันต้องล้อไปกับหน้าที่สสที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญหน้าที่เนี่ยมันจะต้อง เกี่ยวเนื่องกับงานสภาเป็นหลักไหม
อืม
ใช่ไหมฮะ นี่ฮะก็ถามไป
ครับ
อย่างที่คุณเล็กเคยบอกเคยอภิปรายในสภาใช่ไหมไปว่าสวเป็นสภาผัวเมียและเนี่ยมันยิ่งชัดยิ่งกว่าชัด แล้วล่าสุดที่เพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรนะฮะ เขาได้โพสต์ในวันนี้นะฮะ ก็ได้เอามาจาก Facebook ของคุณเล็กนะฮะ คุณเล็กได้โพสต์บอกว่า อยากได้ผู้ช่วยสสเพิ่ม1ตำแหน่งหายากจัง เน้นอุดมการณ์เหมือนสส กับทีมงานเดิมเป็นหลัก สายลุยสายฟาด แค่มองตาไม่ต้องพูดก็รู้ใจ ชอบคนสมองประมวลผลเร็วไม่ชอบคนเดินช้าบุคลิกต้องดูมีความกระตือรือร้นสดใสมั่นใจในตัวเองกล้าตัดสินใจทำงานดีและที่สำคัญจิตสำนึกทุกอย่างดีไม่ชอบคนกินเหล้า เมาไม่ขับ มีระเบียบวินัยซื่อสัตย์ไม่หลอนพูดจารู้เรื่องรักษาศีลห้าด้วย
อืม
ได้ยิ่งดี นี่หาผู้ช่วยสสหรือแฟน
อันนี้โพสต์เอง
ฮะ
อ๋อตอนนั้นคุณเล็กเคยโพสต์ถามแบบนี้
ใช่ นี่ฮะ เคยโพสต์หาแบบนี้นะครับโพสต์เมื่อวันที่1 สิงหาคมเมื่อ2 ปีที่แล้วคุณผู้ชมฮะ เห็นไหมฮะ อยากได้ผู้ช่วยสส ต้องไม่กินเหล้า เมาไม่ขับมีระเบียบวินัยนะครับพูดจารู้เรื่องรักษาศีลห้าด้วยนะ
อืม
รักษาศีลห้านะฮะ ทีนี้ก็ย้อนมาถึงวันนี้ที่ คุณได้ผู้ช่วยสสเป็นผัวคุณนะเป็นสามีคุณนะ แล้วสามีคุณนะ
สเปคตามนี้ไหม
สเปคตามนี้ไหม กำลังนัวเด็กใช่ไหมฮะ กำลังนัวเด็กเด็กนั้นเนี่ยได้จากไหนได้จากต้นหรือเปล่า ไอ้ต้นหาให้ไหม หรือว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่เป็นเด็กชงเหล้าเป็นเด็กชงอะไรฮะน้ำส้มน้ำอัดลม ผัวคุณต้องไม่กินเหล้าถูกไหมฮะเพราะคุณบอกเองคุณบอกไม่ชอบคนกินเหล้า
รักษาศีลห้า
รักษาศีลห้า แสดงว่าในภาพนี้เนี่ยผัวคุณเนี่ยกำลัง กินน้ำเปล่า เป๊ปซี่โคลาใช่ไหมฮะ อย่างนั้นไหม
อืม
อันนี้โพสต์ล่าสุดจากเพจวันนี้ก้าวไกล โกหกอะไรนะฮะแล้วก็พูดอะไรนะหนูไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวกับคนของพรรคก้าวไกลแม้แต่คนเดียวหนูแค่นำเสนอสิ่งที่ชาวบ้านเขาอึดอัดนะฮะและไม่มีใครฟังเขาค่ะ
อืม
นี่ท่านผู้ชมฮะ ผมเป็นกำลังใจให้พี่ หาผู้ช่วยสสได้ตามที่ประกาศไว้นะคะสู้ๆค่ะ
เนี่ย นี่ยังไม่นับรวมที่ทางเพจนี้เขาถามมาก่อนหน้านี้ว่าที่คุณเล็กพยายามจะบอกว่าเขาแค่ ทำอะไรนะส่งแค่เด็กชงเหล้า คุณเล็กรับประกันได้ไหม
ใช่
ว่าผู้หญิงที่ถูกส่งไปเนี่ยไปแค่ชงเหล้าเฉย
ใช่ คุณเล็กไม่รู้เลยว่าในวงการนี้มันเป็นยังไง
ๆอืม
ใช่ไหม ใน ต้นที่ทำงานแบบนี้หาเด็กชงเหล้าหาเด็กสายเอ็นไปเสิร์ฟแค่ มันเป็นวงการสีเทาไหม แล้วมันส่อเสียดจะเลยเถิดไหมมันเป็นแค่ชงเหล้าหรือมันเป็นยังไง
อืม
ใช่ไหมฮะ มันก็เคยเห็นเป็นข่าวแล้วเนี่ยใช่ไหม เด็กสายเอ็นน่ะ
อ่า
ที่ถูกมอมเหล้าอ่ะ
อ่าใช่
ในที่สุดตายอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมถูกผู้ยี่ผู้ยำอ่ะ มันเด็กสายนี้ไหม อันนี้ใช่แฟนพี่ไหม นัวเนียแบบเนี้ย อันนี้คือผู้ช่วยสสนะท่านผู้ชมฮะ ผู้ช่วยสสนะครับ เขาถึงบอกได้ไงว่าตอนนี้พรรคก้าวไกลโอ้โห มีแต่เรื่องการเมืองและเรื่องการเมือง นี่ยังไม่นับนะ
ลองดูอีกทีครับเพื่อนๆแล้วเราก็เช็คไฟก่อน
ที่ผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรค ไปบอกว่าพรรคเพื่อไทยตอนนี้เป็นมิตรใช่ไหม
อืม
ไปพูดแบบนี้ได้ยังไง บรรดาด้อมส้มก็โกรธเพราะด้อมส้มเขาไม่พอใจเพื่อไทย
ใช่
ไม่เอาหัวหน้าเขาเป็นนายก ใช่ไหม แล้วก็ไม่เอาเขามาร่วมรัฐบาลด้วย แล้วอยู่ๆโอ้โหผู้นำทางจิตวิญญาณบอกว่านี่แหละเป็นมิตร เพื่อไทยต้องเป็นมิตรด้อมส้มก็โกรธเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็อย่าไปคาดหวังกับพรรคก้าวไกล
ใช่
ในการจะทำหน้าที่ฝ่ายค้าน เพราะผู้นำของคุณเองเป็นคนบอกว่าเป็นมิตรกับเพื่อไทยซึ่งก็คือฝ่ายรัฐบาล
นะฮะ เราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาคุยข่าวกันต่อครับ
What you eat คุณกินอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ทุกวันเรารับสารเคมีเข้าสู่ร่างกายผ่านทางการทานอาหารเครื่องดื่มและอากาศแต่เพื่อไม่ให้ฝุ่นควันพิษตับมีหน้าที่ขับสารพิษต่างๆออกจากร่างกายหากตับเสื่อมโทรมประสิทธิภาพในการขับสารพิษจึงลดน้อยลงอาจทำให้สารพิษตกค้างในร่างกายได้
โอ้ ปรับแสงมากเกินไป ออกแล้วครับ ออกแล้ว
มีงานวิจัยว่าสารสกัดขมิ้นชันและตรีผลาสามารถล้างพิษในตับฟื้นฟูตับให้แข็งแรงทำให้สุขภาพตับดี
AV ป่ะ
สนใจเรื่องสารสกัดขมิ้นชันและสารสกัดตรีผลาโทร 02 105 4179
การสร้างความเข้มแข็งและเติบโตให้กับเศรษฐกิจไทยนั้น
มันดับเลย
มีความสำคัญเป็นลำดับต้นๆในการพัฒนาประเทศ
พังแล้วมั้ง
แต่ความยั่งยืนและมั่นคงจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากคนไทยมีปัญหาปากท้องและหนี้สินดังนั้นการสร้างโอกาสให้กับประชาชนและทิศทางนโยบายผ่านการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากเพื่อปากท้องของพี่น้อง
เรียบร้อยแล้ว
มีความสำคัญเป็นอย่างมาก บริษัทไดอารี่มัลติมีเดียคอร์ปอเรชั่นจำกัด
ทรานซิสเตอร์ฮอไปอีกแล้ว
และสถานีโทรทัศน์ท็อปนิวส์เปิดเวทีเสวนาปากท้องคนไทยจะเป็นอย่างไรในปี 2567 พบกับการปาฐกถาพิเศษในหัวข้ออนาคตเศรษฐกิจประเทศไทย
โอ้ยเซ็งเลย
2567 โดยนายกฤษดาจีนะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
เมื่อกี้แสงออกแล้วนะ
พร้อมร่วมแบ่งปันมุมมองในทุกมิติกับผู้ทรงคุณวุฒิจากหลายภาคส่วน พบกัน 27 พฤศจิกายน
ร้อนเลยทรานซิสเตอร์ฮอ
2566 ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป ลงทะเบียนได้ที่ www.topnews.co.th สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชน
เรียบร้อย ฮอพัง
ท็อปนิวส์ร่วมกับ Around the World และ Global Union Express จัดทริปพิเศษเช่าเหมาเรือสำราญล่องแม่น้ำสนุกสนานกันกับสาระน่าชมมากมาย เรือลงพักม้า
เรียบร้อย
สกีล่องแพ
เอาก่อนครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมแก้ไขงานก่อนนะ
ต้นบุญ ล่องเรือสำราญใน